เคสคนไข้จริงนะครับ ต้องเล่านะว่าไม่ใช่เรื่องนิทานแต่งเด็กขึ้นมานะครับ เรื่องจริงนะครับ ก็วันนี้พี่หมอต้นมี เคสคนไข้ไหนมาเล่าให้ แฟนๆรายการคุยกับหมอชะลอวัยได้ฟังบ้างครับ
อ่ะก็จะเล่าเคสครอบครัวหนึ่งนะครับ ก็เป็นคุณมีผู้ชายอายุ หกสิบแปด ปี แล้วก็คุณภรรยาอายุ หกสิบห้า ปี
อืม
คราวนี้เขาไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่เขา เอ่อตรวจสุขภาพ แล้วก็อยากจะดูแลสุขภาพของเขาเอง ก็เลยมานั่งปรึกษาว่าเอ๊ะเราควรจะเจาะเลือดตรวจสุขภาพอะไรบ้าง
ครับ
ที่ ตอบถึงว่าวันนี้เราไม่เป็นโรค วันหน้า ห้า ปี สิบ ปี เราจะต้องไม่เป็นโรคด้วยนะครับ คือการตรวจสุขภาพต้องบอกก่อนว่า
อืม
ไม่ใช่แค่ ดูว่าวันนี้เราไม่เป็นโรค หรือว่าดูว่ามีโรคอะไรที่เกิดขึ้นตั้งแต่เนิ่นๆเราจะได้รีบรักษา อันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งครับ แต่อันที่มันสำคัญกว่าก็คือตรวจวันนี้เราจะต้องรู้ว่าอีก
อืม
สาม ปี ห้า ปีข้างหน้าเนี่ยเราจะต้องไม่เป็นโรคด้วย หรือว่า
อืม
ดูอะไรที่มันมี ผลผิดปกติเล็กน้อยเนี่ยเราต้องรีบปรับรีบแก้วิถีชีวิตของเรา อันนั้นคือเป้าหมายการตรวจสุขภาพนะครับ
อืม
อย่างของคุณผู้ชายอายุ หกสิบแปด ปีเนี่ยเขาสูบบุหรี่มา ยี่สิบห้า ปี
ครับ
ตั้งแต่อายุ ยี่สิบ ถึงอายุ สี่สิบห้า ปี หลังจากนั้นเขาก็เลิกสูบบุหรี่ หลายๆท่านก็คงรู้ว่าการสูบบุหรี่เนี่ยมันส่งผลเสียต่อสุขภาพนะครับ
ครับ
ทั้งมีโอกาสเกิดมะเร็งปอด หลอดเลือด เอ่อ หัวใจตีบ ทำให้เป็นโรคหัวใจ ทำให้ถุงลมโป่งพองนะครับ ซึ่งคนนี้ก็โชคดีที่ตอนนั้นยังไม่ได้เกิดอะไรมาก ก็เลยมาตรวจร่างกาย ผลตรวจร่างกายที่สำคัญสำคัญผมจะดูแค่ไม่กี่อย่างนะครับ
อืม ครับ
ผมจะดู เรื่องว่าน้ำตาลสะสมเป็นยังไง
อืม
เวลาตรวจร่างกายท่านจะต้องเลือกแพ็กเกจที่มีน้ำตาลสะสมนะครับ ถ้าน้ำตาลสะสมเนี่ยต่ำกว่า
อืม
ห้าจุดแปด คือถ้าจะให้ดีก็คือต้องประมาณ ห้าจุดห้า ในคนที่ไม่ได้เป็นเบาหวานนะครับ ก็จะบอกว่า โอกาส สาม ปี ห้า ปีข้างหน้า โอกาสที่ท่านจะเป็นเบาหวานเนี่ยน้อย แต่ท่านใดเจาะน้ำตาลตอนเช้าปกติเฮ้ยแต่น้ำตาลสะสมเรา
อืม
หกจุดสาม อย่างเงี้ย ก็ต้องเริ่มเอะใจละ
ครับ
ถ้าเราปล่อยตัวเองกินอาหารไม่ดีกินน้ำตาลเยอะเนี่ย
อืม
เราอาจจะเป็น เบาหวานในอนาคตได้ อ่า อันนี้
อืม
อันที่สองก็คือยูกรด uric acid นะครับ กรดยูริก คน คนหลายๆคนชอบคิดว่ามันทำให้เกิดเกาต์ อย่างผู้ชายคน
อืม
เอ่อ ท่านลูก คนไข้คนนี้เนี่ย เขาก็กรดยูริกสูงนิดนึงนะครับ ได้ประมาณสัก เจ็ดจุดสอง
อืม
อ่า เราก็จะต้องแนะนำวิธีการปรับละ อ่า เราจะต้องมีการ ลดอาหารประเภทเนื้อสัตว์ลง มี
ครับ
ลดอาหารประเภทผลไม้ลง แล้วก็เสริม วิตามินบางอย่างที่ช่วยทำให้เลือดเป็นด่างนะครับ
อืม
นอกจากที่ทำให้เกิดเกาต์แล้ว ยังมีส่วนทำให้เกิด
อืม
โรคความดันสูง โรคไตวายด้วยซ้ำนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นกรดยูริกเนี่ยก็เป็นสำคัญอันดับสองเลยนะครับ
อืม
แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ มีความสำคัญมากๆเลยแต่ว่าตามโรงพยาบาลอาจจะไม่ค่อยได้ตรวจเท่าไหร่หรือว่าเราอาจจะต้องซื้อแพ็กเกจเพิ่มเติมนั่นก็คือแคลเซียมสกอร์นะครับ ตัวแคลเซียมสกอร์
อืม
ของ คนไข้คนนี้เนี่ยได้สามสิบ
อือฮึ
โอ้ก็ยังถือว่าตัวเลขสามสิบเนี่ยแคลเซียมสกอร์เนี่ยแปลว่า เราจะเอา คนไข้เนี่ยเข้าไปทำ ซี ที สแกนบริเวณช่องอกนะครับแล้วเขาก็จะ มีการวัดปริมาณแคลเซียมที่เกาะที่หลอดเลือดหัวใจออกมาเป็นตัวเลข
อืม
นะครับค่าค่าปกติคือศูนย์ที่ผมก็ไปตรวจมาละอายุขนาดนี้ไปสักรอบหนึ่งก่อนก็เท่ากับศูนย์นะครับแปลว่ายังไม่มีหินปูนเกาะเส้นเลือด
อืม อืม
แล้วถ้าศูนย์ถึงสามร้อยก็จะบอกว่ามีความเสี่ยงของการเป็นโรคหัวใจขาดเลือดมากกว่าคนอื่นเนี่ยประมาณ สามจุดเก้า เท่า
อืม
สามร้อย ความเสี่ยงจะมากขึ้นประมาณ เจ็ดจุดห้า เท่า
อืม
คนไข้คนนี้ก็ไปตรวจมานะครับเขาก็ได้หินปูนเกาะเส้นเลือดเนี่ยสามสิบก็ถือว่ามีถ้าตามอายุก็ถือว่าไม่มากนะครับ
อืม
ก็คำแนะนำเราก็ให้ปรับไลฟ์สไตล์นะครับมาทำ chelation เพื่อป้องกันไม่ให้แคลเซียมมาเกาะมากขึ้นจ่ายวิตามินที่ช่วยพาแคลเซียมในเลือดไปไว้ที่กระดูกแทนที่จะมาเกาะที่หลอดเลือดหัวใจ นะครับ
อื
ใน
ม
นั้น
อืม
ข่าวนี้ประเด็นความน่าสนใจมันอยู่ตรงนี้ครับ
ครับ
มาอยู่ตรงที่ว่าคุณภรรยาเขา
ครับ
อายุสิบห้าปี
ฮะ
เป็นความดันโลหิตสูง เป็นเบาหวาน
ครับ โอ้โหสองอย่างแล้ว
ไม่เขาไม่ได้สูบบุหรี่นะครับ
ครับผม
อ่าส่วนใหญ่ชอบดื่มน้ำผลไม้ และชอบกินผลไม้
อ่าดูเหมือนจะดีแต่ผลออกมา
ดูเหมือน
เมื่อกี้มี
อ่าถูกต้องเขาเป็นเบาหวานสูง
เมื่อกี้มี ความดันไอ้ความดันกับเบาหวานสองอย่าง
ใช่ครับแล้วไปตรวจร่างกายแคลเซียมสกอร์ เก้าร้อย
โอ้โห คุณสามีเท่าไหร่นะครับพี่หมอ
สามสิบ
อืมอืม
คุณภรรยาเก้าร้อย
คูณสามสิบเข้าไป
ครับ
สามสิบ
คือแปลว่าและที่สำคัญเช็ดเอ็กซเรย์หรือว่าเอ็กซเรย์ปอดของคุณภรรยาเนี่ยอ่านว่ามีแคลเซียมเกาะที่หลอดเลือดแดง
อืม
ตลอดทั้งลำ
โอ้โห
แปลว่าหลอดเลือดแดงเขาเนี่ย อักเสบเสื่อมแล้วก็หินปูนหรือว่าแคลเซียมไปเกาะจนเกิดเขาเรียกว่าหินปูนเกาะเส้นเลือดแดง
แข็ง
ความเสี่ยงเขาที่จะเกิดขึ้นก็คือ ผนังเขาจะแข็ง
อืมใช่ครับ
แล้วถ้ามันมีปริมีฉีกเนี่ยเลือดมันจะเซาะเข้าไปที่ใต้ผนังกลายเป็นอนูริซึมคือเรียกว่าเลือดแดงใหญ่โป่งพอง
อืม อืม
วันร้ายคืนร้ายมันแตกโป๊ะออกมานั่นคือ โอกาสเสียชีวิตสูงมาก
อืม อืม ไม่น่าเชื่อ
แล้วพอเราซัก อ่าแล้วผมซักประวัติเข้าไปว่า
อืม
มันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นทำไม หินปูนถึงเกาะ หลอดเลือดเขาเยอะขนาดนี้
ครับ
คือเขาบอกว่าเขารับประทานวิตามิน
อือฮึ
รับประทานแคลเซียมเสริมเพราะว่าไม่อยากให้กระดูกบาง
อืมแต่แคลเซียมไปอยู่ผิดที่แทนที่จะไปอยู่กระดูกกลายไปอยู่หลอดเลือด
ใช่เพราะว่าต้องบอกตามตรงว่าหมอหลายๆท่าน
ครับ
พอคนไข้กระดูกบางจ่ายแคลเซียม
ครับ
โดยที่อาจจะไม่ได้ดูว่าเออกระบวนการสร้างแคลเซียม
อืม
กระบวนการสร้างกระดูกนะครับมันยังจะต้องการอะไรที่มากกว่านั้น ไม่ว่าจะเป็นวิตามินซี
อืม อืม
วิตามิน เค สอง แมกนีเซียมนะครับ
อืม
พวกนี้จะพาแคลเซียมที่เรารับประทานไปไว้ที่กระดูกได้มากขึ้นรวมถึงวิตามิน ดี สาม ด้วย
อ
เพราะฉะนั้นเวลาเสริมก็เสริมให้ครบ
ื ม
ครบลูปอะครบวงจรของ
อืม
ไม่งั้นแคลเซียมที่เรากินโดยแทนที่จะไป
ครับ อืม
อยู่ที่กระดูกเนาะ
อืม
มันมาอยู่เรื่องหัวใจ
อืม
เป็นหินปูนเกาะเส้นเลือดได้ครับ
ไม่น่าเชื่อเนาะของดีๆของมีประโยชน์นะครับแคลเซียมเนี่ยจำเป็นสำคัญสำหรับกระดูกแต่พอมันไปอยู่ผิดที่ปุ๊บจากตัวดีกลายเป็นตัวร้ายขึ้นมาทันทีเลย
ใช่อย่างในกรณีนี้เลยแบบต้องมายกตัวอย่างให้ฟังเลยเพราะว่าเพิ่งมาเจอผมเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเอง พอเข้ามาครอบครัวนะครับคุณพ่อคุณแม่ลูกสาวพอผมพูดเรื่องนี้เขาไปเขาตกใจเลยว่า
โห อืม
ไม่น่าเชื่อเลยว่ามันเกิดขึ้น รวมทั้งเขา
ครับ
คุณแม่เขาเป็นเบาหวานด้วยเนาะพอเป็นเบาหวานปริมาณของน้ำตาลในเลือดจะสูง
อืม ครับ
แล้วหลอดเลือดที่เจอน้ำตาลนานๆเนี่ยมันจะอักเสบ
อืม
บวกกับกินแคลเซียมเข้าไปด้วยเออเกาะกันเต็มที่เลย
โอ้
เกาะกันที่ที่มันอักเสบนั่นแหละ
โหไม่น่า
มันก็เลยทำให้ คือเวลามันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยมัน มันแก้ยากมากนะครับ
อืม
มันแก้ให้แคลเซียมหลุดออกจากหลอดเลือดยาก
นึกออกครับพี่หมอต้น
แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะแก้ไม่ได้นะครับ
อืม งั้นเดี๋ยวขอถามเพิ่มหน่อยครับพี่หมอต้นบางคนอาจนึกภาพไม่ออกหลอดเลือดนะครับเส้นเลือดทั่วร่างกายเนี่ย มันยาวมากนะเท่าที่ผมรู้เนี่ยยาวมาก เท่ากับว่ามันจะไปเกาะที่ไหนก็ได้ไอการที่เราจะมาล้างเหมือนล้างท่อน้ำท่อประปาเนี่ยมันคงเป็นไปไม่ได้นะแต่ถ้าดีที่สุดก็คือควรจะต้องป้องป้องกันใช่ไหมครับ
ใช่ครับเพราะว่าตัวหลอดเลือดเวลาแคลเซียมมันมาเกาะแล้วเนี่ยโอ้โหเอาออกยากมาก
อืม
เราก็แค่ได้แค่ชะลอไม่ให้มันมาเกาะเพิ่ม
อืม
หรือว่าพอจะเอาออกได้มันก็คงในปริมาณที่ไม่ได้เยอะมากนะครับ
อืม
ถ้าเป็นคุณผู้ชาย หลอดเลือดที่เล็กกว่าหลอดเลือดหัวใจก็คือหลอดเลือดที่บริเวณอวัยวะเพศ ก็เลยทำให้การแข็งตัวของน้องชายไม่ดีอาการมักจะนำมาก่อนที่บริเวณนั้น
อืม อืม
มันยังไม่แสดงอาการที่หัวใจมันจะไปแสดงอาการที่น้องชายก่อนแต่หลังจากนั้น
อืม อืม
ห้าปีมีโอกาสที่หินปูนก็จะเกาะที่หัวใจและเป็นโรคหลอดเลือดหัวใจ ทำให้หัวใจขาดเลือดได้
อื
อย่างคนเป็นเบาหวานสังเกตไหมว่าว่าทำไมแผลหายช้า
ม อืมใช่ครับใช่ครับ <chuckles>
ว่า เลือดที่บริเวณปลายมือปลายเท้าขนาดมันไม่สูงเอ้ยขนาดมันไม่ใหญ่นะครับ แล้วน้ำตาลอย่างที่เล่าให้ฟังไปแล้วว่าน้ำตาลเจอหลอดเลือดหลอดเลือดอักเสบ เมื่อหลอดเลือดอักเสบปั๊บมันก็จะมีการมาซ่อมแซมแล้วหลอดเลือดมันจะรูเล็กลง
อืม
อ่าพอเลือดมันเล็กลงปั๊บเลือดไปเลี้ยงปลายมือปลายเท้าไม่ได้เวลาเกิดแผลก็เลยหายช้า
อืม อื
ถึงขั้นจะต้องตัดปลายนิ้วทิ้ง
ม อืม
อ่านิ้วนิ้วจะดำเลยสุดท้ายก็ต้องตัดนิ้วทิ้งตัดนิ้วทิ้งเสร็จ ถ้าหลอดเลือดยังไม่ดีก็ต้องมาตัด ฟังแล้วก็ไม่อยากจะพูดเลยคือตัดตัดตัดเท้าอ่ะ
อืม
ก็มีมาแล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นน้ำตาล คือยาพิษจริงๆนะครับ
อืมโหนี่เดี๋ยว เรื่องต่อไปในเรื่องไฮไลท์ของของ อี พี นี้ก็คือเรื่องน้ำส้มนะครับยังไงท่านไหนอยากจะฟังไฮไลท์นะครับก็กินข้าวไปดูกาแฟไป ดูนกดูไม้รดน้ำต้นไม้ไปดูไปได้เรื่อยๆนะครับ แต่ฟังแล้วก็โอ้โห ไม่น่าเชื่อนะครับพี่หมอต้น ผู้หญิงผู้ชายรู้สึกผู้ชายจะอายุมากกว่าด้วยใช่ไหมครับพี่หมอต้น
อ่าผู้ชายหกสิบแปดผู้หญิงน่าจะหกสิบห้า
เออแล้วดูพฤติ
การกินอาหารเสริม
เออ
โดยที่ ไม่มีความรู้หรือ กินตามเพื่อน
อืม
มันก็อาจจะส่งผลเสียได้เหมือนกัน
อืม เข้าใจสำคัญที่สุดเลยคือความรู้ปรากฏว่าดูผ่านๆดูดูผิวๆอะดูคนนอกดูก็คง เออดูแล้วผู้หญิงนี่ดูรักษาสุขภาพเนาะดูแบบ แต่ปรากฏว่าพอดูข้างในปุ๊บผลตรวจออกมาแก้ผ้าออกมาปุ๊บประกาศปรากฏว่าผู้หญิงนี่หนักกว่าผู้ชายอีกหมายถึงฝ่ายภรรยาหนักกว่าฝ่ายสามีอีก
ครับทั้งๆที่เขาอยู่บ้านเดียวกัน
อืม
ก็จริงๆก็คือเรื่องผลไม้นี่แหละครับ เป็นปัญหาสุขภาพของประเทศไทยเลย เกิดความเข้าใจผิดกันเยอะมากและผลไม้บ้านเราก็ถูก
อืม
แล้วก็มีรสหวาน
อืม
ก็เลยทำให้คุณผู้หญิงคุณสุภาพสตรีที่ ชอบรับประทานผลไม้เนี่ย เกิดโรคหลายๆอย่างที่ไม่คาดคิด
อืม อืม โหเป็นประโยชน์มากเลยครับเป็นการรีวิวเคสที่คนที่ไม่เป็นหรือมีโอกาสเป็นแล้วก็ไว้ดูไว้ป้องกันนะครับแล้วก็ลดความเสี่ยงที่จะเป็น โอเคสำหรับท่านไหนที่ยังอยากจะรู้ที่อยากจะรู้นะรอไว้นิดนึงนะครับเดี๋ยวช่วงไฮไลท์สำคัญนะครับเรื่องน้ำส้มนะครับอยู่แน่นอน